เจ็ด เคล็ดลับเลือกกางเกงชั้นในให้น้องสาว ลดเสี่ยงติดเชื้อและสุขภาพดี เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่า ผ้าบางชนิดดีต่อสุขภาพของน้องสาว จุดซ่อนเร้นของคุณมากกว่า ในบางครั้งการไม่สวมกางเกงชั้นในก็ดีกว่า หรือกางเกงชั้นในก็มีวันหมดอายุเช่นกัน กฎเกณฑ์ที่ไม่เคยมีใครพูดถึงเหล่านี้ อาจส่งผลต่อสุขภาพช่องคลอดของคุณได้ วันนี้พยาบาลจุ๋มรวบรวมกฎ เจ็ด ข้อนี้นะคะ เพื่อมาดูแลรักษาน้องสาวและช่องคลอดของเราให้มีสุขภาพที่ดี ลดเสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ก็คือการเลือกเนื้อผ้าธรรมชาติ โดยเฉพาะผ้าฝ้ายค่ะ ด้วยรูปแบบน่ารักน่ารักของเนื้อผ้าที่มีให้เลือกหลากหลายในปัจจุบันนี้นะคะ จึงควรย้ำอีกครั้งว่าผ้าฝ้ายคือเนื้อผ้าที่ดีที่สุดสำหรับกางเกงชั้นใน บริเวณปากช่องคลอดเป็นบริเวณที่บอบบางและละเอียดอ่อนมาก คล้ายกับริมฝีปากบนใบหน้าของคุณเลยทีเดียวค่ะ คุณต้องดูแลบริเวณนี้อย่างอ่อนโยน นอกจากนี้นะคะ ยังระบายอากาศได้ดีและดูดซับความชื้น ซึ่งสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อราได้ เนื่องจากว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ช่องคลอดจะมีสารคัดหลั่ง คล้ายกับความชื้นที่คุณมีอยู่ในปากตลอดเวลา คุณจึงต้องการให้กางเกงชั้นในของคุณดูดซับความชื้นส่วนเกินอย่างอ่อนโยน ข้อสองนะคะ เปลี่ยนกางเกงชั้นในทุกวัน หรือมากกว่าหนึ่งครั้งหากต้องการ โดยทั่วไปผู้คนจะสวมกางเกงชั้นในหนึ่งตัวต่อวัน แล้วนำไปซัก อย่างไรก็ตาม คุณสามารถสวมมากกว่าหนึ่งตัวต่อวันได้ หากทำให้คุณรู้สึกสบายตัวมากขึ้น คุณอาจสวมกางเกงชั้นในตัวเดิมติดต่อกันสองวันได้ หากมีสารคัดหลั่งหรือเหงื่อไม่มากนัก แต่การศึกษาหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่ากางเกงชั้นในส่วนใหญ่มีอุจจาระปนเปื้อนอยู่เล็กน้อย ดังนั้นคุณควรเปลี่ยนทุกวัน หากคุณเริ่มรู้สึกไม่สบายตัว เนื่องจากสารคัดหลั่งในช่องคลอดสะสม คุณสามารถเปลี่ยนได้มากกว่าหนึ่งครั้งต่อวันค่ะ และข้อสามค่ะ ไม่สวมกางเกงชั้นในในเวลากลางคืน มีการถกเถียงกันมากมายนะคะว่าการไม่สวมกางเกงชั้นในเข้านอนดีต่อสุขภาพของคุณหรือไม่ สำหรับผู้ที่มีสุขภาพช่องคลอดที่ดี เลือกแบบไหนก็ได้ค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องรับมือกับการติดเชื้อราเป็นประจำ การไม่สวมกางเกงชั้นในเข้านอนอาจเหมาะสมกว่า เพราะทำให้บริเวณนั้นระบายอากาศได้ตลอดคืน และป้องกันความชื้นสะสม หรือสร้างสภาพแวดล้อมให้แบคทีเรียเจริญเติบโตได้ แต่หากว่าคุณไม่ชอบความรู้สึกเปลือยเปล่าจริงๆ แนะนำให้สวมกางเกงนอนหลวมๆ เพียงจำไว้ว่าหากคุณไม่สวมกางเกงชั้นใน แต่สวมกางเกงประเภทอื่นก็ต้องซักบ่อยๆเช่นกัน การไม่สวมกางเกงชั้นในในเวลากลางคืนไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายใดๆค่ะ ข้อสี่นะคะ ตอนออกกำลังกายควรสวมกางเกงชั้นในที่กระชับพอดี เพื่อระบายความชื้นลดการเสียดสี การจะสวมหรือไม่สวมกางเกงชั้นในขณะออกกำลังกายนั้น เป็นความชอบส่วนบุคคล หากคุณสวมกางเกงขาสั้นที่มีกางเกงชั้นในระบายความชื้นในตัว คุณก็ไม่จำเป็นต้องสวมกางเกงชั้นในก็ได้ค่ะ เมื่อคุณพบขนาดและสไตล์กางเกงชั้นในที่เหมาะสมที่สุดแล้ว คุณสามารถเลือกจากตัวเลือกกางเกงชั้นในเฉพาะสำหรับการออกกำลังกายได้ และข้อที่ห้านะคะ ซักกางเกงชั้นในด้วยสบู่สูตรอ่อนโยน ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ กางเกงชั้นในทุกประเภท ควรได้รับการดูแลอย่างอ่อนโยนมากกว่าเสื้อผ้าส่วนอื่นๆของคุณ ไม่ใช่แค่กางเกงชั้นในลูกไม้หรือจีสติงตัวพิเศษเท่านั้น นี่ไม่ใช่เพราะมันเป็นชุดชั้นในที่บอบบางของคุณ ส่วนใหญ่เป็นเพราะพวกมันสัมผัสกับผิวหนังที่บอบบางของคุณเป็นเวลานาน แนะนำให้ใช้สบู่สูตรอ่อนโยน ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ในการซัก เพราะสารเคมีหรือสบู่ใดๆที่อยู่ใกล้ปากช่องคลอด อาจทำให้เกิดการระคายเคือง คัน และอาการแพ้ได้ค่ะ และข้อที่หก เปลี่ยนกางเกงชั้นในทุกปี อาจฟังดูเกินความจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสิ่งของที่ซักเป็นประจำ แต่กางเกงชั้นในอาจมีไวรัสและแบคทีเรียที่การซักผ้าตามปกติของคุณอาจกำจัดออกไม่หมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากกางเกงชั้นในของคุณซักด้วยน้ำเย็นและตากให้แห้ง นอกจากแบคทีเรียแล้ว กางเกงชั้นในของคุณอาจมีอุจจาระปนเปื้อนอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ การทิ้งกางเกงชั้นในทุกปีไม่ใช่ทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นหากคุณไม่มีปัญหาเรื่องแบคทีเรียในบริเวณนั้น คุณอาจไม่จำเป็นต้องเคลียร์ลิ้นชักทุกปี แต่ถ้าคุณมีอาการช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรีย หรืออาการอื่นๆบ่อยๆ คุณอาจต้องเปลี่ยนกางเกงชั้นในทุกปีค่ะ เรามาถึงข้อที่เจ็ดกันแล้วนะคะ ข้อที่เจ็ดคือรูปแบบของกางเกงชั้นในสามารถส่งผลต่ออารมณ์ของคุณได้ แม้ว่าส่วนใหญ่จะมองไม่เห็น แต่กางเกงชั้นในก็มีบทบาทสำคัญต่อความรู้สึกของคุณได้ มีงานวิจัยชี้ให้เห็นว่ากางเกงชั้นในสามารถส่งผลต่ออารมณ์ ช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้น และเพิ่มความต้องการทางเพศได้ ในทำนองเดียวกัน อารมณ์ของคุณอาจได้รับผลกระทบจากกางเกงชั้นในที่ไม่น่าดึงดูดหรือไม่พอดีตัว อย่าประเมินพลังของเครื่องแต่งกายที่แนบชิดที่สุดของคุณต่ำเกินไปนะคะ หรือคิดว่าเพราะไม่มีใครเห็น มันจึงไม่ส่งผลต่อความรู้สึกของคุณ หากคุณรู้สึกหดหู่เล็กน้อย ลองหยิบกางเกงชั้นในตัวที่เซ็กซี่ที่สุดของคุณออกมา เหมือนกับการโพสท่าทรงพลัง มันอาจช่วยเพิ่มความมั่นใจให้คุณได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องของชุดชั้นในที่ดีกับน้องสาวของเรานะคะ ฟังแล้วจะว่าเป็นเรื่องเล็กก็ไม่น่าใช่ เรื่องใหญ่ก็ไม่เชิง แต่ยังไงนะคะ ก็ขอให้นำเจ็ดข้อดีๆนี้ไปพิจารณาปรับปรุงหรือใช้กับกางเกงชั้นในของเราเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องสาวเรานะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ